สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับเทคนิคการระบายสีไม้กันนะคะ สีไม้เป็นสีพื้นฐานที่เด็กๆ สามารถใช้ฝึกวาดภาพระบายสีได้ เพราะเป็นสีที่พกพาง่าย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมให้ยุ่งยาก แถมยังสามารถควบคุมน้ำหนักมือได้ง่ายกว่าสีประเภทอื่นๆ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการระบายสีไม้นะคะ ได้แก่ ดินสอ ยางลบ กบเหลา กระดาษ เอ สี่ และสีไม้ค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้เทคนิคการระบายสีไม้กันเลย เทคนิคที่หนึ่ง เทคนิคการเหลาดินสอ การเหลาดินสอจะต้องเหลาให้พอประมาณ ไม่แหลมหรือทู่จนเกินไป จะทำให้เราสามารถควบคุมทิศทางในการระบายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เทคนิคที่สอง การระบายสีให้สม่ำเสมอกัน ด้วยการระบายเป็นเส้นเล็กๆ ทีละน้อยๆ ซึ่งจะช่วยให้เราเปรียบเทียบสีกับพื้นที่ที่เพิ่งระบายไปได้ การระบายเป็นเส้นสั้นๆ จะทำให้เรากำหนดน้ำหนักมือได้ใกล้เคียงกว่าการระบายเป็นเส้นยาวๆ เทคนิคที่สาม เทคนิคการผสมสี เราสามารถผสมสีด้วยการใช้สีสองสีที่แตกต่างกัน นำมาระบายทับกันให้เกิดเป็นสีใหม่ ซึ่งจะทำให้ภาพมีมิติมากยิ่งขึ้น เช่น ระบายสีเหลืองทับกับสีแดง จะเกิดเป็นสีส้ม เทคนิคที่สี่ การไล่สี การไล่สีจะทำให้ภาพเกิดแสงและเงาดูสมจริงมากยิ่งขึ้น สามารถทำได้โดยการกำหนดน้ำหนักมือให้แตกต่างกัน เช่น หากเราต้องการให้สีอ่อน เราก็กำหนดน้ำหนักมือเบาๆ หากเราต้องการให้สีเข้ม ก็กำหนดน้ำหนักมือลงไปแรงๆ จากนั้นก็ฝึกด้วยการไล่จากสีอ่อนไปหาสีเข้ม เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ ใบงานที่ หนึ่งจุดสอง มีด้วยกัน สาม ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง เทคนิคการระบาย ให้วาดรูปวงกลม สี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยม จากนั้นระบายให้สม่ำเสมอกัน ข้อที่สอง เทคนิคการผสมสี ให้ตีตาราง สาม ช่อง สาม อัน จากนั้นระบายด้วยการใช้เทคนิคผสมสี ข้อที่สาม เทคนิคการไล่สี ให้ตีตารางเป็น เจ็ด ช่อง สอง อัน จากนั้นระบายด้วยเทคนิคการไล่สี เมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จแล้ว ให้ถ่ายรูป พิมพ์ชื่อ นามสกุล และเลขที่ลงในกลุ่มไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อน เจอกันในบทเรียนถัดไปนะคะ